กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากกัวฟาร์มกับพามาชม งัว อนาคตพ่อพันธุ์นะครับผม นี่ครับเนื้อแน่นๆนะครับเอา หนู <laughs> หนูก็ติดมาให้พ่ออัดคลิปวิดีโอก่อนสิลูก <laughs> นะครับ สายเลือดบีบีบอนสันนะครับหน้าบึกบึกโบทเข้มๆนะครับเกิดจากแม่สีแดงนะครับเกิดจากแม่สีแดงเฟรมโครงสร้างใหญ่นะครับพ่อของเขาเป็นลูกบีบีบอนสันนะครับพ่อเป็นบามันเดือดร้อยนะครับ สายเลือดบีบีบอนสันนะครับอีหนูลุกกันแล้วลุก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  ลุกเออโอ้หนูครับดูบันท้ายครับ บันท้ายแน่นๆนะครับวัวตัวนี้ดูครับ นี่ครับโอ้ บันท้ายแน่นๆนะครับเพิ่งจับยานมมานะครับ ลองหาแม่ <laughs> ทั้งวันเลยครับผม นี่ครับ นี่ นะครับดูแผงคอครับ หนาย่นสวยเลยนะครับ ไปนู่นเดินหน้าไปนู่นไปไปนู่นไปนู่นไปนู่นนู่นไปนู่นเนาะปากใหญ่มาก ดูครับหน้าบึกครับ ปากใหญ่มากกินอะไรเดียนเลย ตัดนอกก็ใหญ่นะครับเดี๋ยว อันน้องมานี่กันหนูมานี่ วัวยังไม่เป็นเชือกนะครับเพิ่งจับยานมมานะครับ ไปนู่นไปหนูเดินไปนู่นไป ไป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 นู่นเร็ว ไปนู่นไปนู่น ไป เออ ไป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  ไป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  ไปไปลูกไป ครับ ดูแผ่นหลังครับแผ่นหลังดีมาก ตัวนกก็ใหญ่เดี๋ยว ถ่ายคนเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีคนจับช่วย เออยืนสวยๆสิลูกเห็นไหม นี่ครับ ลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวตะหนอกใหญ่นะครับ ตะหนอกใหญ่ บ้องดีมากนะครับบ้องสายเซิงเลยนะครับ กระทู้แข้งกระทู้ขาทั้งขาหน้ากีบหน้ากีบหลังใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ ตะหนอกใหญ่นะครับดูครับ ตะหนอกใหญ่นะครับผม ดูแผงคอครับพี่น้อง เพิ่งจับยานมมานะครับอายุก็ประมาณ หกถึงเจ็ดเดือนนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูวันเกิดอีกทีนะครับผม นี่ครับร้องนะครับ <laughs> หิวนมนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เปิดแบ่งนะครับเปิดแบ่งสนใจโทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับใครสนใจก็ อยากมาดูตัวจริงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศู นย์หกหนึ่งศูนย์ มาดูได้ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม นี่ครับ วัวอยู่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงใช้ได้เลยนะครับ ไม่ครับผม โอเคครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ราคาก็โทรมานะครับผมโทรมาได้ โทรมาสอบถามได้นะครับ